พบกับช่วงรวยพลิกฟ้ากับผมอาสาศิริหาครับ
และดิฉันสรัญณฐาหาศิลหาค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะเราก็มีหนึ่งตัวอย่างความสำเร็จนะคะ ที่เรียกได้ว่าเธอผู้นี้ค่ะ ปัจจุบันนะคะก็ดำรงตำแหน่ง President Twin Network ค่ะ แล้วก็มีรายได้ต่อเดือนนะคะมากกว่า 7 หลักด้วยกันค่ะ ฟังแล้วอาจจะไม่เชื่อนะคะ แต่ว่าเกิดขึ้นจริงแล้วที่จอยแอนคอยค่ะ เดี๋ยวยังไงเราไปพบกับเขาเลยดีกว่านะคะ ขอต้อนรับค่ะคุณสิริพรเกตนิกรค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
คุณสิริพรครับช่วยเล่าเรื่องประวัติชีวิต ก่อนที่จะมาเจอจอยคอยสักนิดนึงครับ
ค่ะ ก็ก่อนหน้านั้นสิริพรเองก็เป็นช่างเสริมสวยมา 21 ปีเต็มอะค่ะ
อื
อืม
ม
21 ปี
ค่ะ
ทีนี้ก็อยู่กับเคมี ตัวเองก็มีโรคประจำกายอยู่
อืม
อืมเพราะว่าอุปกรณ์ทำผมมันก็ต้องมีแบบสาร
ค่ะ
คือยาย้อมผมยาม้วนผมก็คือเคมีทั้งนั้นใช่
เคมี อา ต่างๆ
ค่ะ
ไหมฮะ
ค่ะ
เคมีทั้งหมดเลยนะคะ
อืม
เรารับเข้าทุกวันทุกวัน 21 ปีเต็มเนี่ย ตัวดิฉันก็สะสมโรค
ค่ะ
ค่ะ
อืมเป็นโรคอะไรฮะตอนนั้น
ก็หลายโรคค่ะ
หลายโรคเลย
ค่ะ แต่อดทนเอาไว้ ค่ะ เพราะไม่มีทางเลือกว่าเราจะไปทำหางานอะไรที่ทำดีกว่านี้ เพราะว่า
อืม
อันนี้คืออาชีพหลัก
ค่ะ
แล้วอยู่มาวันหนึ่งมันเป็นยังไงถึงมาเจอ
มันถึงเลือกที่จะเปลี่ยนอืม
ยาเจอเออ เปลี่ยนยังไงฮะ
ก็นะคะ ไม่คิดว่าเราจะได้เจอตัวนี้นะคะไม่คิดว่าจะเจอบริษัทนี้แล้วก็เจอยาหยงเหิงนะคะ
อืม
ตอนนั้นแม่กับคุณพ่อของดิฉันก็ป่วยด้วยนะคะป่วยด้วยเสร็จ
ค่ะ
อืม
แล้วทีนี้ก็ เราก็ดูแลกันอยู่ในครอบครัวตลอดเพราะตัวสิริพรเองเป็นหัวหน้าครอบครัวอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ได้แต่งงานแล้วก็มีบุตรอยู่ชายอยู่หนึ่งคนหนึ่งคิดอยู่ตลอดเวลาการทำผมเนี่ยเราได้คุยกับข้าราชการต่างๆที่เข้ามาทำผมกับสิริพร
อืม
ค่ะ
อืม
ว่า อนาคตที่ข้าราชการอยู่นะเวลานี้รวยมากไหมสบายไหมอะไรไหม
อืม
อืมอืม
เราแสวงหาอยู่ตลอดเวลาที่คนเข้ามาทำผมทีนี้มีนักธุรกิจเข้ามาทำผมก็บอกว่าโอ้รวยเร็วทำให้มีรายได้เร็วอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ก็เลยสนใจในปิ๊งในธุรกิจ
เกิดจากลูกค้าของเรานี่แหละ
เกิดจากลูกค้าค่ะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยจะมี
อา หลากหลายอาชีพ
หลากหลายอาชีพเดิน
อืม
อืม
เข้ามาแล้วก็ให้เราเนี่ยสมัคร
ค่ะ
เป็นขาย สินค้าแบบเสริมสวยบ้างเครื่องสำอางบ้างยาสมุนไพรบ้างแต่ก็ไม่ได้ถูกใจอะไรนะคะ
ครับ ณตอนนั้นที่ทำเสริมสวยอยู่รายได้ของร้านเสริมสวยอย่างเดียวเนี่ยที่รายได้มาจากหลักๆของเราอะ
อืม 21 ปีเนี่ยแต่ละเดือนได้เท่าไหร่คะ
เป็นยังไงบ้างอืม
ก็ เดือนหมื่นกว่าบ้าง20,000กว่าบ้างเฉลี่ยแล้วนะคะ ก็ 5,000 6,000 บ้างมันยอดมันจะ
คือแล้วแต่
แล้วแต่
ขึ้น
ลูกค้
ลูกค้
ลงแล้ว
า
า
แต่ลูกค้าค่ะ
อืม อุ๊ยแต่เมื่อกี้แอบฟังว่า
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยมีรายได้ต่อเดือน7หลักก็แตะมาแล้ว
ค่ะ
อืม
ตรงนี้เนี่ยมันทำได้ยังไงมันเกิดขึ้นจริงไหมคะตรงนี้
ค่ะ ก็นะคะมีความมั่นใจสูงเห็นว่าลูกของตัวเองเป็น เป็นผู้ชายนะคะ
ครับ
ค่ะ
เป็นผู้ชายเสร็จแล้วทีนี้เราไม่รู้ว่าลูกของเราเนี่ยอนาคตของลูกเนี่ยจะเป็นคนขยันเหมือนแม่ไหม
อืม
อืม
นะคะก็เลยวางแผนตัวเองไว้ก่อนว่าตัวเองจะต้องทำอะไรให้สำเร็จนะคะสำเร็จแล้วก็ให้มั่นคง
อืม
หาหลักอาชีพที่มั่นคงแล้วก็ลองทำดูซิว่าถ้าธุรกิจ Joy and Coin นี้ดีเหมือนที่หลายๆคนชมแล้วก็ที่เราได้มาเนี่ยมั่นคงอยู่แล้วแต่ว่าถ้าต่อไปเนี่ยมันจะมั่นคงยังไงลงทำงานให้ขยันกว่านี้
ค่ะ
อืม
ใช้เวลาเสริมพาร์ทไทม์บ้างอะไรบ้างทำให้เสริมมากกว่านี้ว่ามีรายได้สูงขนาดไหนก็คือปาเข้ามา6หลักบ้าง7หลักบ้างโอ้มันประทับใจตัวเองที่มีรายได้เข้ามา
คือ มีแรงฮึดจากการที่ว่าเป็นห่วงลูกๆว่างั้นเถอะ
มีแรงฮึด ค่ะเป็นห่วงลูกค่ะเป็นห่วงครอบครัวไม่อยากให้จน
อืมกลัว
ครับ
เหมือนเราเมื่อตอนก่อนหน้านั้นไงค่ะ
อืม
ณตอนนั้นที่มีลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยเขามาชวนตอนที่ทำผมอยู่เนี่ย
อืม
ค่ะ
แล้วตัวเองเนี่ยคิดยังไงในใจเชื่อเลยทำเลยหรือว่า ยังไงฮะ
ก็ หลายๆบริษัทไม่เชื่อค่ะแต่ตัวนี้ที่เชื่อก็คือเห็นกงยาหยงเหิงอะค่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าเราหมายตาไว้แล้วว่าต้องดูแลรักษาตัวเองกับคุณแม่คุณพ่อนะคะว่าจะต้องดื่มยาละต้องรักษาตัวละได้เวลาละ ถึงแม้ว่ามันจะลำบากยากจนยังไงก็ต้องรักษาตัวไปก่อนเพราะว่าถ้าตัวเองไม่ดีขึ้นเนี่ยจะทำอะไรเนี่ยมันก็ไม่มี
ลำบาก
ลำบากคาดหวังไม่ได้กับงานก็เลย
อืม
สนใจยา
อืม
แล้วก็บอกเพื่อนที่ไปชวนว่าให้พามาที่บริษัทหน่อย บริษัทอยู่ตรงไหนเพื่อนก็เลยพามานะคะด้วยเงิน400ของเราเติมน้ำมันรถให้เพื่อนมา
อื ม อืม
อืมแล้วลงทุนไปตอนนั้นเท่าไหร่คะ
พอมาดู ก็พอมาฟังปุ๊บแล้วก็ประทับใจเรื่องยานะคะตอนนั้นก็ไม่ได้ดูแล้วว่าใครไม่ได้จำว่าใครเป็นคนบรรยายยา
อืม
อืม
แต่บรรยายออกมาแล้วมีความรู้สึกว่าตรงกับโลกของเราทั้งหมด
คือสนใจตัวอย่างเดียว
ค่ะ
ก็เลยซื้อมาลองทานดูก่อน
สนใจยาแล้วก็แถมด้วยแผนรายได้ธุรกิจ
ครับ ครับ
มีได้รับต่ำสุด 1,000 สูงสุด 15,000 โอ้โหเราลงทุนเสริมสวยตั้งร่วมตั้งหลายแสนนะคะ
ครับ
ลงแล้วลงอีกลงแล้วลงอีกลงทุนอยู่ไม่ได้ทุนคืนเลยหรือว่าไม่ได้ท่องเที่ยวไม่ได้ไปไหนไม่ได้เพื่อนเยอะอย่างนี้
ยังไม่ได้ทุนคืนเลย
อืม
เลย
ค่ะ
แล้วก็ใครจะมาทำเหมือนเราไม่ได้ถ้าเกิดจะเอาใครมาทำเราก็ต้องจ้าง
อืม
เนี่ยที่สำคัญที่สุด
อืม แล้วในครั้งแรกนี่เปิดไปกี่รหัสคะ
ก็3จุดธุรกิจเลยแต่ไม่มี
อืม
อืม
เงินนะคะ
ทำไงคะ
แล้วทำยังไงอ่ะ
ก็พอกลับไปถึงบ้านก็วิ่งกู้ขอกู้แต่เสียเครดิตหมดเลยไม่มีใครให้กู้เพราะว่าเราแชร์รายวัน15มืออาทิตย์รายเดือน
ขอกู้อืม อืม
แชร์หมดเลยค่ะไม่มีใครให้กู้อะค่ะ
อืม
มีเยอะอยู่แล้ว
มีเยอะอยู่แล้วแต่ไม่ความคิดก็ขอพรจากเสด็จพ่อกรมหลวงว่าถ้า บริษัทนี้ดีจริง
อืม
ถ้าดิฉันก้าวเข้ามาสู่บริษัทนี้ได้แล้วก็ทำสำเร็จแล้วก็ทำได้ดีจริงนะ ยังก็จะเปลี่ยนมาทำบริษัทนี้แล้วก็ให้คิดให้ออกว่าวันนี้ กู้เงินใครได้บ้าง
อืมแล้วไปลองกู้ใครมาตกลง
อืม
ก็เลยคิดถึงพี่สาว
ครับ
พี่สาวเป็นแม่ค้าขายข้าวแกง
อืม
ก็เลยบอกให้พี่สาวกู้ให้พี่สาวก็ไปกู้หมวกกันน็อกให้
อืม อืม
นะคะก็ได้มา3หุ้นธุรกิจบอกถ้ากู้ให้ ได้10,000 กว่าบาทเลยนะ
อืม
พี่บอกว่าแล้วจะเอาไปทำอะไร
อืม
อืม
นี่สร้างแต่หนี้สินนะเธอ
อืม
อืม
ถ้าสมมติกู้ให้วันนี้แล้ว ดีใจขึ้นนะคะกู้ให้วันนี้แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีเงินมาปลดนะเขาเป็นรายวันนะหนีออกจากจังหวัดชุมพรไปเลยนะไม่ต้อง
เออ อืม
อืมอืม
อยู่นะอยู่ไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ตะ
เออ
พวกนี้โหด
เออพวกนี้เขาอ่ะ
ใช่
อืม
ก็เลยเอามาเลยเอามาเลยนะคะดิฉันเข้าไปหาคุณลำยองไปพบคุณลำยองที่ธนาคารก็บ่าย
อืม
3:30แล้วประตูรูดปื๊ดแล้วประตูรูดค่ะธนาคารหลังจากนั้นดิฉันไม่ได้รู้เลยว่า
อืม ครับ
ตัวยาจะมีความสำคัญว่าคุณลำยองเอามาพักว่ากี่วันอะไรยังไงดิฉันรับมานะ
อืม
อืม
กล่องยา
ครับ
ไม่สดชื่นเลยนะคะเพราะว่าไปพักกันหลายวันตอนนั้นน่ะซึ่งมีสินค้ายาหยงเหิงตัวเดียวแล้วเราอยู่จังหวัดชุมพรเนี่ยนะคะสินค้ากว่าจะส่งไปก็คือทาง
อืม
รถทัวร์ค่ะ
ครับ
กล่องอะไรก็ช้ำ
อืม
อืม
นะคะดิฉันไม่ได้สนใจรู้แต่ข้างในว่าเราต้องดื่มยาให้ได้แม่ของเราต้องดื่มยาให้ได้มาถึงลิ้นให้แม่ดื่มเลยคุณพ่อดื่มเลยแล้วตัวดิฉันก็ดื่ม
อืม อืม
แล้ว3 วันดิฉันไม่ออกไปพบใครเลยเพราะว่าเราต้องดูอาการของเราแล้วก็คุณแม่
อืม
นะคะเสร็จแล้วหลังจากนั้นคุณแม่นะคะตาฝ้ามองไม่ค่อยเห็นก็เริ่มดีขึ้นชัดขึ้นแม่ก็เหงื่อออกตามผิวกายเพราะแม่ของฉันเป็นโรคสะเก็ดเงินนะคะ
อ
อ
ไม่กื
ืม
ม
ล้าถอดเสื้อออกเพราะว่าเป็นโรคสะเก็ดเงินมันเป็นคนขี้หนาวแล้วก็กลัว
แล้วเป็นยังไงฮะพอดื่มเสร็จแล้ว
ลูกอาย
เออ
หลังจากนั้นเหงื่อออกตามร่างกายโอ้ยมาเช็ดตัวให้แม่หน่อยสิแม่รู้สึกว่าร้อนวุบวุบวาบ
อืม อืม
ก็เลย ไปเคาะประตูบ้านขอโทษนะคะประตูบ้านของดิฉันก็พังแล้วก็เอาผ้า
อืม
อืม
ทำประตูไว้
อืม
ก็ไปเคาะข้างขวา
อืม
นะคะหลังจากนั้นก็
ลำบาก
พอรู้สึกว่าแม่ดีขึ้นปุ๊บดิฉันก็มั่นใจในตัวเอง
ลุยเลย
นู่นเลย
ค่ะ
และไอ้หนี้10,000 กว่าบาทนี่เราปลดได้ภายในเดือนแรกเลยไหมหรือยังไง
อืม
ก็พอวันที่4ที่5ดิฉันออกมาทำงาน ปั๊บหมวกกันน็อกก็ตามเลยดิฉันใช้รถมอเตอร์ไซค์เก่าๆนะคะขับ
หมด <laughs> ครับ
ค่ะ
ออกมา
เออ
ตามมาถีบท้ายดิฉันเข้าข้างทาง
โอ
อ่าแล้วไงต่อฮะ
บอก จอด3
้
วันแล้วหนีไปไหนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ออกมาพบเขาแล้วก็ไม่ได้เอาเงินให้เป็นรายวันก็
อืม
อืม
ต้องเก็บรายวันนะคะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
สุดท้ายยังไงฮะ
แล้วสุดท้ายดิฉันบอกว่าขออีก2 วันออกทำงานปุ๊บเดี๋ยวจะมีเงินเข้ามาเป็นรายวันให้นะคะแล้วก็มีบัตร ATM นี่เดี๋ยวให้เลย
อืม
พอวันพรุ่งนี้มะรืนนี้นี่คือหมายถึงพอรู้ว่ามีรายได้คุณไปกดเลยเพราะฉันยังกดบัตร ATM ไม่เป็น
อืม
อืม
นะคะก็เลย นะคะวันที่2ที่3ก็เราก็เริ่มให้เขากดบอกให้เป็นค่าน้ำมันรถออกไปทำงานพรุ่งนี้มะรืนนี้เพื่อที่จะเอาเงินมาจ่ายเพราะว่าหยุดทำผมเรียบร้อยแล้ว
อืม
อืม
นะคะปิดร้านทำผมเลย
แหมหมวกกันน็อกหวดโหดมา
ค่ะ
สรุปแล้วปลดหนี้หมวกกันน็อกได้
เลย
ค่ะ
ภายในกี่เดือน
ไม่ใช่เดือนนะคะประมาณ1อาทิตย์ก็หมดแล้วค่ะ
อ๋อหนึ่งอาทิตย์
หมื่นกว่า
ค่ะ
อ๋อ
บาทอะนะ
10,000 กว่าบาทเพราะออกไปแล้วไปพูดแล้วมีคนสงสารค่ะเขาไม่ได้เห็นในตัวยาว่าสำคัญแต่ว่าเขาสงสารในผู้พูด
แล้ว เออ อ๋อ
พูดเล่า
แล้วหมวกกันน็อก
แล้วเป็นยังไงคะไอ้สะเก็ดเงิน
เหตุการณ์
เออ
ของคุณแม่ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นหาย
หายเลย
สรุปหายเลยเหรอคะ
ค่ะแต่ว่าแม่เป็นไทรอยด์ ที่คอแล้วก็
คอ
มีตัวกินแล้วก็เส้นเลือดใกล้จะขาดแล้ว ค่ะ
อืม
เราก็ช่วยแม่ไม่ได้ตรงนั้นแต่แม่ได้ดื่มยายงเหิงของเราแน่นอน
อืม
นะคะดิฉันถือว่า อันนี้เป็นความภูมิใจอย่างยิ่งที่แม่สามารถได้ดื่มยายงเหิงราคาขวดแพงๆ 2,900 นะคะ
อืม
ค่ะ
ได้
อืม
นี่อันนี้
ปัจจุบันนี้ตอนนี้ครอบครัวก็ถือว่ามีความสุขหรือยังคะ
ค่ะมีความสุขหมดเลยค่ะเพราะว่าตัวดิฉันทำงานขยันมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งออกพบลูกค้าทุกวันแล้วก็หานโยบายในการทำงานตลอดเวลา นะคะครอบครัวก็เลยไม่ต้อง
เรียกว่าไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากที่เจอเลยอุปสรรคใดๆเราไม่
ค่ะ
อืม
สน
ไม่สนค่ะไม่ใช่อุปสรรคค่ะดูเป็นเรื่องสวยงามไปหมดดูเป็นเรื่อง
ค่ะ
ทำให้ตัวเองเนี่ยเหมือนกับเป็นครูสอนให้เราเนี่ยมีความท้าทายขึ้น
สอนตัวเอง อืม เป็น
ขยันขึ้น
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแนวคิดดีๆนะคะที่วันนี้เราได้นำมาแชร์กันสุดท้ายเนี่ยอยาก
อืม
ค่ะ
จะให้คุณสิริพรนะคะได้ฝากกับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะสำหรับท่านที่สนใจหรือว่ากำลังประสบปัญหาในชีวิตอยู่อยากจะเข้ามาประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ครับ
บนเส้นทางการเป็นเศรษฐีเหมือนคุณสิริพรค่ะ
ค่ะ ก็อยากเชิญชวนหลายๆท่านที่ยังไม่ได้เข้ามาร่วมธุรกิจเครือข่ายหรือว่าเข้ามาร่วมกับธุรกิจเครือข่ายแล้วแต่ว่ายังไม่มีความมั่นใจสูงนะคะดิฉันอยากจะเชิญชวนทุกท่านว่าธุรกิจของ Joy and Coin นี้นะคะมีเอาไว้สำหรับคนที่นะคะคนที่ไม่มีความรู้ก็สามารถทำได้นะคะ
อืม
ระดับตั้งรากหญ้านะคะ คือสร้างคนจนให้เป็นคนรวยแล้วก็สร้างคนรวยให้รวยต่อนะคะต่อเนื่องไม่มีวันหยุดยั้ง
อืม
ทีนี้ดิฉันอยากจะบอกให้ท่านทราบว่าการวิธีการทำธุรกิจไม่ใช่มุ่งเน้นไปในการขายนะคะหรือว่าไม่ได้มุ่งเน้นไปตัวสินค้าต่างๆเพราะว่าสินค้าต่างๆหลายๆบริษัทดีทั้งหมดนะคะแต่ที่ดีที่สุดที่สำคัญที่สุดที่บริษัท
อืม
Joy and Coin เตรียมไว้ให้ท่านก็คือนะคะท่านเข้ามาถือหุ้นกับบริษัท Joy and Coin แค่เงินวงเงินแค่นะคะใช้450ก็ได้ 6,150 ก็ได้ หรือ 10,000 กว่าก็ได้ หรือหลัก 80,000 ขึ้นก็ได้
อืม
ท่านก็จะรวยได้ รวยได้อย่างไร ท่านเข้ามาเรียนรู้ในบริษัทของ Joy and Coin นะคะ ท่านเปิดโรงเรียนสอนโดยไม่ต้องมีค่าจ้างนะคะ ไม่ต้องเสียเงินนะคะ ดิฉันที่ประสบความสำเร็จมาได้ก็พยายามเดินทางมาเรียนรู้กับทางบริษัท เพราะว่าท่านประธานนะคะ เป็นคนนะคะ ฉลาดแล้วมีไหวพริบที่ดี แล้วดิฉันตามแบบแผนของท่าน โดยการพัฒนาตัวเอง โดยการไม่ได้มีความรู้มากมาย แต่เอาองค์ความรู้ของท่านมาประดับเป็นเกียรติเป็นบารมี แล้วก็ทำงานต่อเนื่องทุกวันทุกวันนะคะ แค่นี้ทำให้เราสามารถพลิกผันชีวิตของเรานะคะ ให้มาเป็นคนที่ไม่ลำบากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ใช้เงินแบบ คือถ้าเราอยากใช้อะไร เราอยากมีที่ดิน เราอยากมีรถ เราอยากมีบ้าน เราสามารถมีเงินเข้ามาทุกวัน เอาเงินส่วนนี้ไปสามารถซื้ออะไรก็ได้ที่เราไม่เคยมีขาด อะไรตกบกพร่องอยู่เมื่อก่อนหน้านั้น เราได้มาหมดเลยค่ะ
ค่ะแหมเรียกว่าจอยคอยนะคะก็ตอบโจทย์ได้ทุกทางเลยสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
ความสุขความสำเร็จในชีวิต
ค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสิริพรเป็นอย่างมากนะคะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์กับเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวในช่วงต่อไปนะคะเราไปพบกับช่วงรวยเลือกได้กับจอยมาร์ทค่ะ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่ Clio Plus สารสกัดจากธรรมชาติ โดยสมุนไพรหลากหลายชนิด Clio Plus คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb Industry จำกัด จัดจำหน่ายโดย Joy Coin โทร 02 975 5858